สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆเช่นเดิมเลย ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันในทุกๆคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันยังไม่ได้กดติดตามช่องเอ่อเชิญชวนนะครับให้พี่ๆกดติดตาม subscribe ช่องไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ ได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับของนะครับ ถ้าถูกใจชิ้นไหนและต้องการสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับ แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอส ไอ นำหน้าก่อน แล้วก็ช่องทางที่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอเพชรระยะนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรนะฮะ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดแปด กะรัต น้ำหนักรวม สี่สิบจุดสองห้า กรัม ความยาวนะครับจะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นิ้ว ราคาขาย เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นนี้นะครับ งานสวยมากๆ สำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อสร้อยคอเพชรนะครับ เส้นสวยๆ เน้นความละเอียด งานหวานๆนะครับ แล้วก็ใส่ออกงานในโอกาสใดๆเนี่ยก็ทำให้พี่ๆดูโดดเด่น ชิ้นนี้ต้นแนะนำเลยครับ ความน่าซื้อนะครับ อยู่ที่เขาจะใช้เพชรนะครับ ทั้งเพชรรูปลูกแพรหรือหยดน้ำ เพชรมาคีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรกลมขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยมาประดับนะครับ อยู่บนตัวเรือนทำเป็นช่อน้ำค้างนะครับ สวยงามตระการตามากๆเลย รับรองเลยว่าเส้นนี้ใส่ออกงานไหนเอาอยู่ พี่ๆมีสร้อยคอเพชรแบบนี้หรือยังครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ อยากให้พี่ๆเนี่ยมีไว้จริงๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ กับโอกาสสำคัญสำคัญเนี่ยดูดีแน่นอน ตัวเรือนนะครับ เขาจะประดับด้วยเพชรหลากหลายขนาดเลย ไล่เรียงขนาดกันไป แล้วก็งานของเขาเนี่ยหวานแล้วก็มีความละเอียดนะครับ ในลวดลายมากๆ เวลาใส่ขึ้นคอเห็นชัดแล้วก็โชว์นะครับ ความสวยของสร้อยคอเนี่ยแบบเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งงานสร้อยคอเพชรนะครับ ที่อยากให้มีไว้จริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลเพชรฉลุลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชร เจ็ด เม็ดรวม หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัต เพชร ยี่สิบสอง เม็ดรวม สองจุดหนึ่งสี่ กะรัต แล้วก็เพชรอีก เก้าสิบเก้า เม็ดรวม หนึ่งจุดห้าสาม กะรัต น้ำหนักรวม สี่สิบสามจุดห้าเจ็ด กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นงานกำไลเพชรที่ราคาดีสุดคุ้มอีกแล้วนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็คือจะประดับด้วยเพชรหลากหลายขนาดด้วยกัน เม็ดใหญ่เนี่ยตกประมาณ สิบหก ตังค์นะครับ ในส่วนของเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยต้องบอกเลยว่า สวยไม่สะดุดเลย ใส่ยังไงดูดีแน่นอน แล้วก็เต็มหน้าข้อมือแบบนี้เลยครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานเพชรงานจิวเวลรี่นะครับ ชิ้นเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ได้หน้ากว้างนะครับ แล้วก็ได้เพชรสวยเล่นไฟดี ที่สำคัญเลยคือตัวเรือน ตัวเรือนสวยมากนะครับ ตัวเรือนมีการฉลุลวดลายนะครับ ได้อย่างละเอียดประณีตมากเลยครับ ต่างหูทับทิมพม่าประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมพม่านะครับ หลังเบี้ยเนื้อแก้วหวานมากๆเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรนะครับ อีก ยี่สิบสี่ เม็ด รวม สี่สิบแปด ตังค์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสองห้า กรัมนะครับ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆ เพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานดีนะครับ แล้วก็เป็นของเก่าอีกด้วย ชิ้นงานเนี่ยถูกเอ่อออกแบบมานะครับ ได้แบบคลาสสิก ก็คือตัวของเม็ดยอดจะประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ เป็นเนื้อแก้วเฉดสีแบบนี้เลย สีชมพูหวานฉ่ำมากๆ แล้วก็ในส่วนของเพชรที่ประดับนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ตำหนิน้อยนะครับ หน้ากว้างของเขาเวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยเห็นชัดแบบนี้เลย ไม่ว่าจะใส่นะครับแบบติดหูหรือแม้กระทั่งนะครับไว้ใช้ใส่ออกงานต่างๆเนี่ยดูดีนะครับ เป็นแบบมาตรฐานสำหรับพี่ๆนะครับ ถ้าชอบงานทับทิมอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ได้ทับทิมพม่าเนื้อแก้ว คุ้มแสนคุ้มกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนบุษราคำประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยบุษราคำซีลอนนะครับ ขนาดถึง ห้าจุดสองสี่ กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สองจุดห้าแปด กะรัต แบ่งเป็นเพชร สามสิบห้า เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต แล้วก็เพชรเหลี่ยมอีก ห้าสิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งแปด กะรัต น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดสี่สอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สวยเหลือเกิน ต้องบอกเลยนะครับว่าวงนี้นะครับ เป็นพุ่มแล้วก็เป็นแหวนบุษราคำที่พี่ๆซื้อเหมือนลงทุนเลย ตัวบุษราคำซีลอนนะครับ สีของเขาจะเป็นสีออกอ่าเฉดแกมส้ม น้ำตาลแกมส้ม มีประกาย มีออร่านะครับ น้ำไฟดีมาครบจัดเต็มมากๆ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนพุ่ม ซึ่งใช้เพชรนะครับ ขาวเล่นไฟ ข้างในตำหนิน้อยมาประดับเป็นเรือนพุ่มหน้ากว้างๆแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่พี่ๆหยิบมาใช้งานนะครับ ในโอกาสใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้พี่ๆภูมิใจมากๆ เพราะว่าคนต้องแอบมองแน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งประดับไพลินซีลอนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ แล้วก็เพชร ห้าสิบหก เม็ดรวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม ห้าจุดหกสาม กรัม ความยาวนะครับของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้ม ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รีบ F รีบสั่งซื้อมาได้เลย งานสวยมากๆ พี่ๆดูตัวเรือน ตัวเรือนนะครับ จะดีไซน์ออกมาเนี่ย เหมือนงานฝรั่งสมัยก่อนเลย สไตล์ Art Deco มีลูกเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตุ้งติ้งเนี่ย จะประดับด้วยไพลินซีลอน สีของไพลินสวยนะครับ เป็นสีน้ำเงินดูหวานแล้วก็ดูเข้ากันมากๆเลย ขนาดของต่างหูเนี่ยก็ใหญ่ไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกัน ใส่ขึ้นหูเห็นไหมฮะ ตุ้งติ้ง ระยะสวยมาก ต้นบอกเลยนะครับว่าชิ้นนี้เนี่ย พี่ๆใส่ออกงานนะครับ เพื่อนทักแล้วก็เพื่อนมองแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้ในส่วนของเพชร เพชรสวยด้วย เพชรได้ไฟนะครับดี แล้วก็น้ำดี แล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้เลย งานแทบไม่มีที่ติเลย งานสวยแบบนี้ ราคาแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ สร้อยข้อมือทับทิมพม่า นิราพม่า ประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบ แล้วก็นิลาพม่าดิบ ประดับเพชรกุหลาบ สิบแปด เม็ด รวม สิบสี่ ตังน้ำหนักรวม หนึ่งสามจุดหนึ่งห้า กรัมนะครับ ความยาวสร้อย สิบหกจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นของเก่านะครับ งานเก่ามาในสภาพเดิมๆเลย ในส่วนของดีไซน์จะใช้นะครับ อัญมณีนะมาประดับรอบเส้นนะฮะ แล้วก็ทับทิมพม่าดิบกับตัวนิลาพม่าดิบเนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อแก้วนะครับ จะมีตำหนินะครับบนตัวพลอยบ้าง เพราะว่าเขาเป็นของดิบก็อาจจะมีรอย ลันลานะครับ รอยแตกบิ่นราวบ้างสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็เข้าใจงานเก่านะครับ โดยเฉพาะงานพลอยดิบเนี่ยชิ้นนี้เนี่ยอยากให้มีไว้จริงๆ เพราะว่ามีคุณค่านะครับ เป็นของเก่าในส่วนของเพชรกุหลาบนะครับ ที่ประดับเนี่ยก็เล่นไฟดี เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่สามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ ได้กับหลายๆโอกาสราคาเบาหวิวนะครับ แล้วก็ได้งานเก่าอีกด้วย กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรสี่แถวนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชร สามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม หกจุดแปดห้า กรัมนะครับ ขนาดแหวน หกสิบสาม ราคาขายสุดคุ้ม สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เป็นในหนึ่งชิ้นงานเลยที่ใส่ง่ายๆครับ สำหรับแหวนทรงนี้ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะ ทำเรียงเป็นสี่แถว โดยที่จะนำเพชรมาประดับแบบฝังสอดนะครับ ซึ่งเทคนิคการฝังสอดแบบนี้เนี่ยดีมากๆ แล้วก็เหมาะมากๆเลยกับพี่ๆที่ชอบแหวนแบบใส่ติดนิ้วหรือใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าแหวนแบบนี้ จะระวังน้อยกว่าพวกแหวนที่เกาะหนามเตยนะครับ พวกนี้อาจจะต้องระวังมากนิดนึง อันนี้นะครับได้หน้ากว้างสวย แล้วก็ในส่วนของเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับ เนี่ยหน้ากว้างแบบนี้เลย จับแล้วให้ความรู้สึก smooth นะครับ ให้ความรู้สึกดีก็คือ เอ่อ งานฝังของเขาเนี่ยดูแน่นหนาดี เหมาะมากๆกับการใช้งานในหลายๆโอกาสกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ จี้เพชรเหลี่ยมนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร รวมทั้งชิ้นให้อยู่ที่ ห้าสิบหก ตังค์แบ่งเป็นเพชร หนึ่ง เม็ดนะครับ ขนาดประมาณ เจ็ด ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สี่สิบหก เม็ดรวม สี่สิบเก้า ตังค์หน้ากว้างนะครับของจี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร น้ำหนักรวม สองจุดแปดหก กรัมนะครับ ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานดีครับ แล้วก็มีดีไซน์นะครับที่ สวย แล้วก็ในส่วนของเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยนะครับ ขนาดหน้ากว้างของจี้ก็กำลังสวยเลย ใส่กับโชเกอร์แบบนี้นะครับ หรือสร้อยคออิตาลีก็ได้ งานดีครับ เป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ ราคาน่ารักน่ารัก กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกันและกันแล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านรวมถึงพี่ๆที่มา รับชมสินค้ามาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณ ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพูดคุยมาพบปะกันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย